สบายดีทุกคนเนาะ ตอนนี้อยู่เมืองกวันก็อากาศหนาวหนาวทุกคน นี่ก็เป็นต้นแรงแต่ว่ายังอากาศหนาวอยู่ทุกคน สุดยอดเลยความหนาวนะ แต่ว่าเฮ็ดนุ่งเสื้อแขนสั้นนี่ คนลิ้นเนาะ <laughs> คนลิ้นเขามาปรับหน้าลิ้นก็เลยว่านุ่งเสื้อแขนสั้นเนาะ ถ้านั่งอยู่ลานี่อยู่บ่ไหลนุ่งเสื้อแขนสั้นนะนี่ กำลังคนดินเด้อ ปรับหน้าดินให้มันเฟียงเนาะ อันนี้ก็ยังหลายอยู่เนาะ ไปฮอดกกไม้พุ่น กายรอไป หากฮอดนี้เนาะ ทางนี้ก็ยังอยู่ ยังไปฮอดพูน ตุ๊กตา ทางนี้ก็มีต้นไม้มีก็มัก ต้นมะเกียงแล้วก็ต้นมัก ต้นมักนาว มี อันนี้เป็นตองต้องจริงเนี่ยนี่นะ เขาเอิ้นว่าต้องจริงเนาะ งามๆเด้อ ออกกำลังกาย อากาศหนาวหนาวออกกำลังกายทุกคน ตาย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 โอ้มันฮู้ซื้อมันได้ตัวตายเนี่ยตายตายตายอันนี้เลี้ยงแต่น้อยมาเนาะมันกัดเด้เลี้ยงแต่น้อยมาก็เลยว่าฮู้ซื้อเนาะเอิ้นเอิ้นเอิ้นซื้อมันมันก็มันก็มาเด้มันอยู่คือตัวแมวนี่แหละมันอยู่แต่เฮือนเสาเหนื่อยเนาะเสาเหนื่อยคนคนแต่เช้ามาทุกคนแต่ก็หากะไหลซ้ำนี้หนึ่งอะไรหากะไหลซ้ำนี้ผู้เดียวเฮ็ดมันก็เหนื่อยเลยเนาะคอยเฮ็ดคอยไป